นี่ครับ เยอะมากเยอะมากเยอะมากๆ ครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยววัดป่าวังเริงกันนะครับผม ไปให้อาหารปลาด้วยครับผม วันนี้ก็ตื่นมาผมฟูเลยครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่วัดป่าวังเริงนะครับเป็นวัดที่สวยงามมากๆแล้วก็ไปชมปลาด้วยครับไปให้อาหารปลาด้วยนะครับผมไปไปกันเลยครับผม ไปเที่ยวนะครับไปกันเลยครับไปไปเที่ยววัดป่าวังเริงนะครับไปให้อาหารปลากันครับผม ขอทุกท่านตามกันไปเลยครับผมอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับในการเดินทางไปเลยไปเลยครับผม วัดป่าวังเริงนี่ก็อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับขึ้นกับอำเภอกันทรวิชัยออกจากตัวเมืองมาสิบสามกิโลนะครับไม่ไกลครับผมไม่ไกล นะครับแป๊บเดียวครับออกจากตัวเมืองมุ่งหน้ากันทรวิชัยหรือว่ามุ่งหน้ากาฬสินธุ์นะครับจะอยู่ขวามือ ไปเลยครับผม โอเคข้างหน้ามีไฟแดงนะครับผม ไปเลยครับ ใกล้แล้วครับเนี่ยทางเข้าเนี่ยเลยโค้งนี้ไปก็อยู่ขวามือนะครับผม มีไฟเลี้ยวรอเลยนะครับถึงแล้ว ตรงนี้คือทางเข้าวัดป่าวังเริงนะครับ
There's no way I can save me. I really wanna try,
นี่ครับทางเข้า
but nothing gonna make me
ตรงนี้ก็เป็นทางเลี้ยวเข้านะครับต้องคอยระมัดระวังนะครับผม
I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night.
เห็นแล้วครับในป้ายวัดป่าวังเริงเห็นไหมครับ เพิ่งจะมีงานไปไม่นานนี้นะครับเพื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่เองครับผม นี่เป็นทางเข้าครับผมครับ ทางเข้ามีป้ายเขียนว่าบ้านมะค่านะครับผมกำมะลาไสยนะครับแต่เราเข้าไปจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณแปดร้อยเมตรครับผม ไม่ไกลนะครับ ไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับซ้ายมือแล้วนะครับผมซ้ายมือครับถึงแล้วครับวัดป่าวังเริงนะครับผม ซ้ายมือนะครับเป็นวัดที่สวยงามมากนะครับผม ไปกันเลยนะครับไปให้อาหารปลา ไปกันเลยนี่ครับนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับสังเกตทางเข้า นี่ครับเข้าสวยงามมากครับผมสวยงามมากๆนะครับผม เห็นไหมครับทางเข้า สวยงามมากสวยงามจริงๆครับผม เป็นวัดที่ อุดมสมบูรณ์นะครับสวยงามจริงๆ เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับผมสะอาาดมากครับผม ขนาดต้นไม้เยอะนะครับ สวยงามมากๆอ่าทีนี้ก็เอารถเข้าจอดแล้วครับเราก็จะได้ไปให้อาหารปลานะครับผม นี่ครับนี่คือทางเข้านะเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ อ่าเราไปเลยนะครับนี่จอดรถอ่าเราจอดรถตรงนี้นะครับ จอดรถตรงนี้อ่าทีนี้เราก็จะลงไปนะครับ นู่นนะครับที่ให้อาหารปลานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ครับไปเลยนะครับผม นี่ครับความสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูก่อนไหมครับหรือว่าจะยังไง เดินดูก่อนแล้วค่อยมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ครับงั้นเดินดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาทางเข้านะครับผมที่เรามา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระสักการะบูชาได้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูก่อนครับผม นะฮะสวยงามนะครับผม นี่คือวัดป่าวังเลิงนะครับ ชมความสวยงามนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็ผมก็พามาทุกท่านมาบ่อยแล้วครับมาไลฟ์สดนะครับก็บ่อยมาก นะครับนี่เราก็จะมาให้อาหารปลาตรงตรงด้านนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถมากราบไหว้พระสักการะบูชาขอพรได้นะครับตรงนี้ครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวผม นี่ครับผม รูปไม่หล่อนะครับตัวดำๆนี่แหละหน้าดำๆนี่แหละครับผมแต่จริงใจนะครับผม นี่นะครับ พระก็เริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นด้านนู้นก็เป็นบ่อปลานะครับผม ส่วนทางนู้นก็เป็นบ่อปลาเหมือนกัน ทางด้านนู้นนะครับก็เป็นบ่อปลา นี่ก็คือรอบๆวัดนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น เป็นหลังคาจากนะครับศาลาจาก นะครับ เดี๋ยวเราจะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะพาไปให้อาหารปลากันเลยนะครับผม ดูก็เมฆก็ครึ้มๆมานะครับผม ไปเราไปให้อาหารปลากันเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลากันเลยนะครับ ส่วนปลาจะเยอะไม่เยอะ เราก็คอยดูกันนะครับผม นี่ครับเป็นวัดที่ร่มเย็นมากๆครับสวยงามจริงๆครับผม โอ้เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นศาลานะครับศาลา สำหรับ มีงานมีอะไรญาติโยม ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตรงนี้นะครับผมจุดนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็จะพาเดินไปช้าๆนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไปให้อาหารปลาอยู่ด้านโน้น อ่ะโอเค งั้นเราไปกันเลย
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing.
Gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll. I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
อ่าเข้ามาในนะเข้ามาใน โบสถ์กลางน้ำ
I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
แล้วเข้า มาในโบสถ์กลาง น้ำครับ มาด้านนี้ ก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับผม เห็นนะครับ ว่าปลาจะอยู่ตรงไหน ว่าปลาจะอยู่ไหมนะครับลองดูกัน ลองดูก่อนนะครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับผมปลาเริ่มมาแล้วนู่นโอ้โหดูครับ เยอะมากครับเยอะมาก นี่เห็นไหมครับเยอะมากสวยงามมากครับเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่เยอะจริงดูดิดูดิมีตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็กโอ้โห นี่ครับ เยอะมากเยอะมากเยอะมากๆ เห็นไหมครับเยอะมากเยอะมากเลยปลามีตัวใหญ่รู้ปลาบึกก็มี นี่ครับเยอะมากครับผมนี่ปลามีตัวใหญ่นะครับผม นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากปลาใหญ่มาก ต้องหว่านกระจายกระจายนะครับ ทางด้านนี้ก็มีครับทางด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีปลาโอ้โหนี่ตัวใหญ่มาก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 นี่ ปลาบึกตัวใหญ่มากครับผม บึกตัวใหญ่บึกตัวใหญ่ ปลาดุกก็เยอะนะครับผมโอ้โหเยอะมากเยอะมากปลาตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาสวายปลาบึกนะครับตัวใหญ่ทั้งนั้น ทางนี้มีไหมเดี๋ยวดูทางนี้นะครับ ทางนี้มีปลาไหมเดี๋ยวดูทางนี้ ทางนี้มีปลาไหม ดูนะครับทางนี้มีไหม ทางนี้มีปลาไหม ทางนี้ก็มีเหมือนกันครับทางนี้ก็มีเหมือนกัน ทางนี้ก็มีเหมือนกันครับผม ทางนี้ก็มีเหมือนกัน ทางนี้ก็เยอะมากครับผมเยอะมากเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โหปลามีตัวใหญ่ครับผม เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้โห ไม่ว่าจะหันกล้องไปทางไหนนะครับปลาเยอะมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆปลาเยอะจริงๆ โอ้โห ปลานิลปลาดุกปลาทุกอย่างเลยนะครับมีตัวใหญ่ครับผม โอ้โหนี่ปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่นี่ครับปลาบึกใหญ่บึกใหญ่ครับผมบึกใหญ่บึกใหญ่นี่ตัวนี้บึกใหญ่โอ้โหตัวใหญ่มากบึกปลาบึก ปลาบึกตัวใหญ่มากปลาบึกตัวใหญ่มาก นี่ครับอยู่ใต้นี้นะเขาเขาอยู่ใต้นี้เขาเขาเริ่มทยอยออกมาครับผม เริ่มทยอยออกมานี่ เห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากสวยงามมาก นี่เขาอยู่ใต้นี้นะครับผม เวลาเรามาให้อาหารเขาก็จะออกมา โอ้โหสวยจริงๆ สวยมากสวยจริงๆ
There's no way I can save me. I really wanna try,
นะครับผม สวย จริง
but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tough. I don't wanna feel my mental broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need someone broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
There's no way I can save me.
ปลาเยอะมากครับปลาเยอะ มาก
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a toll. I don't wanna feel my pain through broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
โอเค มาดูปลาต่อ ดูปลาต่อ มาดูกันเลย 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 ชมปลาสวยๆงาม โอ้โห อาปากนี่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ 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 ก็ตัวใหญ่ ดูครับ ดูครับ หนังหน้านี้เป็นไง ด้านนี้เป็นไง ด้านนี้เป็นไงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมขอบคุณนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ซึ่งจะได้นำความสนุกสนานอะไรมาให้ดูนะครับหลายๆอย่างหรือว่าท่านใดที่ต้องการให้พาไปไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมยังไงขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม